ครับขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ ADDMOSS Channel ครับวันนี้ครับคลิปนี้เราอยู่กันที่งาน Motor Expo ครับเมืองทองธานี เดี๋ยววันนี้ครับ เราจะพาทุกคนนะครับเข้ามาดูบูธมิตซูบิชิครับว่ามีรถอะไรมาโชว์กันบ้างในวันนี้นะครับก่อนอื่นเลยที่เราไปรับชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปวิดีโอถัดไป ก่อนอื่นที่จะพาทุกคนไปรับชมนะครับด้านขวามือผมนะครับขอ ให้ลูกค้าได้ดูก่อนนะครับตัวนี้จะเป็น รถมิตซูบิชินะครับเป็นตัว Lancer นะครับซึ่งคันนี้ครับจะเป็นคันที่ ได้แชมป์นะครับ World Rally เข้ามานะครับซึ่ง รถ Rally Art เอ่อ Rally ของเราเนี่ยจะมีด้วยกันสาม สองคันนะครับก็คือด้านหลังเนี่ยจะเป็น Pajero นะครับ Pajero ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ไปแข่งที่ปารีสดาก้านะครับส่วนด้านหลังสุดเลยเนี่ยนะครับตัวนั้นจะเป็นโมเดลรถนะครับ รุ่นแรกๆเลยของมิตซูบิชิครับแต่ที่จะให้ลูกค้าได้รับชมจริงๆในวันนี้นะครับที่เปิดตัวใหม่เลยในงาน Motor Expo เนี่ยก็จะเป็นตัวขั้น Double Cab สี่ประตูคันนี้ครับซึ่งรุ่นนี้นะเป็นรุ่น Rally Art นะครับ เดี๋ยว นะครับเราจะมีคลิปเต็มนะของแต่ละรุ่นเลยแต่ของ Rally Art เลยนะว่ามีอะไรบ้างนะครับที่สำคัญเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังโอเคคันที่สองที่เราจะพามาแนะนำให้ลูกค้าได้รับชมกันนะครับตัว PajeroSport คันนี้ครับซึ่ง PajeroSport คันนี้นะที่ไอนะครับตัวนี้ เบาะเนี่ยได้ทำการเปลี่ยนนะเป็นสีแดงนะครับ ไม่ได้เป็นรุ่นใหม่แต่อย่างใดนะแต่ว่าเบาะตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่า มิตซูบิชิครับได้มีซัพพลายเออร์นะครับเป็นเบาะหนังนะครับที่ได้มาตรฐานนะครับโรงงานอย่างดีเลยนะครับสำหรับใครที่ เบื่อเบาะสีเดิมนะครับที่เป็นสีดำนะครับตอนนี้เรามีเบาะนะครับที่เป็นมาตรฐานนะครับแล้วก็คุณภาพดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับ ให้ลูกค้าได้ ทำการเปลี่ยนนะครับบรรยากาศนะครับเวลานั่งในห้องโดยสารได้ดีมากเลยนะครับแล้วก็ด้านในนะครับด้านในเราจะมีรถอยู่หลายคันมากๆเลยนะครับตั้งแต่ นะครับ Special Edition นะครับแล้วก็ Attrage รุ่น Smart นะครับรุ่นครบรอบ หกสิบ ปีเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนิดนึงครับว่าตัว PajeroSport คันนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นที่ตกแต่งด้วยล้ออลลอย สิบแปด สีดำนะครับแล้วก็ตัวกระจังหน้าเนี่ยจะเป็น สีโครเมียมดำนะครับ Elite Edition เลยนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะมาในคอนเซ็ปต์ที่เป็น Passion Red นะครับราคาที่ หนึ่งล้านหกแสนแปดพัน บาทนั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูฝั่งทางด้านซ้ายมือนะครับของตัวบูธมิตซูบิชิกันบ้างว่าวันนี้ได้เอารถอะไรมาโชว์เดี๋ยวไปดูเลยครับ และด้านซ้ายของบูธมิตซูบิชิมอเตอร์นะครับก็จะเป็น ที่ประจำของตัว Outlander คันนี้ครับซึ่งเป็นรถ พี เอช อี วี นะ Plug-in Hybrid ของ Mitsubishi นะครับ เดี๋ยว ตัว Plug-in Hybrid คันนี้นะไม่ได้มาแค่รถยนต์อย่างเดียวนะครับด้านหลังของรถคันนี้ครับสีขาวมุกเนี่ยจะ ส่วนของ ช่วงล่างนะเป็นระบบช่วงล่างของรถ พี เอช อี วี คันนี้ครับว่าประกอบช่วงล่างยังไงนะครับเป็นโมเดลจำลองนะเดี๋ยวเราลองเข้ามาเป็นตัวโมเดลจำลองของตัว พี เอช อี วี นะครับสังเกตว่าก็จะมีตัวทั้งตัว generator นะครับแล้วก็ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าด้านหน้านะแล้วก็จะมีตัวเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ตัวนี้ก็จะเป็น สองจุดสี่ นะเป็นเบนซินนั่นเองนะครับแล้วก็ จะมีพวกระบบไฟต่างๆนะที่อยู่ช่วงล่างของ Outlander นะครับคันที่มาโชว์ในงานนะครับแล้วก็ ตรงกลางนะครับตัวนี้จะเป็น แบตเตอรี่นะครับที่เก็บความจุนะครับ เพื่อเอาไว้ใช้งานนะครับของตัว พี เอช อี วี คันนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยด้านหลังนะครับก็จะมีตัวมอเตอร์นะครับ ด้านหลังอีกด้วยนะครับเช่นเดียวกันนะครับ ก็ได้ดูกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมแล้วนอกจาก Outlander นะครับที่มาโชว์ทั้งรถตัวจริงๆนะแล้วก็เป็นตัวโมเดลจำลองที่เป็นตัวช่วงล่างแล้วก็ในส่วนของมอเตอร์นะครับมอเตอร์ไฟฟ้านะฮะ ด้านในนะครับยังมีเอ่อ Xpander รุ่น จี ที นะที่เป็น Special Edition นะครับแล้วก็ ตัวสองรุ่นนี้นะเราได้ทำการรีวิวนะครับไปหลายคลิปแล้วในช่องเนี่ยถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยก็อย่าลืมกดเข้าไปดูได้นะครับและที่สำคัญนะเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปด้านบนไปดูตัว PajeroSport นะครับรุ่น Rally Art นะฮะซึ่งรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่นำรุ่น จี ที Plus นะฮะมาทำเป็นรุ่น Rally Art นะครับเดี๋ยวเรา ไปดูข้างบนกันเลยครับ โอเคแล้วคันสุดท้ายในงานนี้นะครับจะเป็นตัวที่โชว์บนเวทีนะเป็นตัว PajeroSport นะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นตกเ Rally Art นะเดี๋ยวเราขึ้นมาดูใกล้ๆเลยว่าตัวนี้มีความสวยงามแค่ไหนนะครับแล้วก็ชุดแต่งของ Rally Art เนี่ยนะครับบอกเลยว่าดูจากภายนอกเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะครับ สำหรับใครนะที่กำลังรอ รับชมรีวิวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Mega Cab รุ่น Rally Art นะครับหรือว่าจะเป็นตัว Triton Double Cab ที่อยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นตัว PajeroSport Rally Art คันนี้เนี่ยนะครับอย่าลืมติดตาม กดติดตามช่องนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคลิปรีวิวนะสำหรับสามคันนี้นะครับในส่วนของวันนี้นะเราก็พาทุกคนนะครับเข้ามาดูรถ ของบูธ Mitsubishi Motors นะฮะแล้วก็ นอกจากที่เรานำรถมาโชว์แล้วเนี่ยเรายังมี กิจกรรมนะครับแล้วก็ของที่ระลึกมากมายเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่มาเดินชมในงานนะครับด้าน หลังบูธนั่นเองนะครับแล้วก็ สำหรับนะครับวันนี้นะก็จะเป็นการพาลูกค้ามาชมก็จะประมาณนี้เนาะส่วนใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้ให้เราด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปวิดีโอดีๆถัดไปสำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆเลยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ